สวัสดีค่ะทุกคนช่วยกันร้องนะคะกับเพลงหวานเย็นค่ะ เธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใสแค่มีเธอมาใกล้ชิดกัน เธอไม่ใช่ผู้ชายในนิยายเธอไม่ใช่ดอกไม้ในนิทานไม่ใช่ชายในฝันโดดเด่นวิ่งตามอย่างคนทั่วไป Yeah แต่เธอนั้นให้ความรักอบอุ่นมากมายและเติมให้มีความหมายและเต็มหัวใจและเธอก็ทำให้ฉันสดใสร่าเริงบันเทิงกว่าสิ่งไหนๆใครจะมองว่าเธอเป็นยังไงแต่ว่าฉันกลับมองเธอเป็นแบบนี้ เธอคือหวานเย็นแต่รักข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารักเสียจนตัวฉันก็ไม่คิดพอเธอมานั่งคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใสถ้ามีเธอมาใกล้ชิดกัน แม้ว่าโลกจะร้อนอีกสักเท่าไร แม้ไม่มีต้นไม้ยังเดินต่อไป แต่เธอก็ทำให้ฉันชุ่มฉ่ำหัวใจและโลกเปลี่ยนไป ทุกวัน พอใครจะร้อนยังไงแต่ฉันไม่เคยจะเป็นอย่างนั้น ช่วยร้องได้ไหมคะ เธอคือหวานเย็นแต่รัก ในหัวใจที่ฉันมีและรักเสียจนตัวฉันก็ไปคิดเอาเธอมานั่งคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใสแค่มีเธอมาใกล้ชิดกัน คนสุดท้ายนะคะไม่ใช่นานะคะ เธอคือหวานเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมีและรักเสียจนตัวฉันก็ไปคิดเอาเธอมานั่งคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใสแค่มีเธอมาใกล้ชิดกันเย็นดับร้อนข้างในหัวใจที่ฉันมีและรักเสียจนตัวฉันก็ไปคิดเอาเธอมานั่งคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือหวานเย็นแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใสแค่มีเธอมาใกล้ชิดกันเย็นแค่คิดแล้วฉันก็รักเกินห้ามใจสักวันฉันคงจะทนอีกไม่ไหวจะรักเธอจนตายหวานเย็น ว้าวสวัสดีชาวพัทยานะคะ แล้วไปสนุกกันต่อกับเพลงยามาค่ะ
น้อยหน่าน่ารักครับ
ทุกทีที่เธอหยอกคำหวานใส่ฉันไม่อาจคิดไปไกลทุกครั้งที่เธอบอกไม่รู้เธอหลอกให้ฉันแอบยิ้มหัวเราะได้อย่างไรฉันทำตัวไม่ถูกใกล้เธอมันถูกดูให้ใจฉันนั้นตึ๊กตักอยู่ข้างในเมื่อเธอนั้นมีสุขให้ใจฉันนั้นอยู่ที่เธอคนเดียวตลอดไป ฉันไม่รู้ต้องทำอย่างไรให้ใจฉันนั้นมันไม่หวั่นไหว จะรักเธอ เก็บอาการได้อยู่หัวใจฉันมันหวั่นไหว อย่ามาน่ารักแบบนั้นกับฉันได้ไหมอย่ามายิ้มอ่อนหวานเธอไม่คิดอะไรอย่าทำตัวอย่างนั้นไม่งั้นฉันจะรักเธอนั้นรู้ไหม อย่าทำให้ฉันหวั่นไหวแอบคิดไปไกลอย่ามาอ้อนใส่ฉันแล้วไม่สนใจอยากได้ไหมอย่ามาทำให้ฉันรักเธอหมดทั้งหัวใจ เก็บอาการไม่ได้หรอกเพราะว่าใจมันคอยบอกให้รักเธอแล้วไม่ให้ไปรักใครใจฉันมันถูกกรอบด้วยความรักแทนคำตอบให้ใจของฉันรักเธอตลอดไป ฉันไม่รู้ต้องทำอย่างไรให้ใจฉันนั้นมันไม่หวั่นไหว จากรอยยิ้มเธอก็เก็บอาการได้อยู่ หัวใจฉันมันหวั่นไหว อย่ามาน่ารักแบบนั้นกับฉันได้ไหมอย่ามายิ้มอ่อนหวานเธอไม่คิดอะไรอย่าทำตัวอย่างนั้นไม่งั้นฉันจะรักเธอนั้นรู้ไหม อย่าทำให้ฉันหวั่นไหวแอบคิดไปไกลอย่ามาอ้อนใส่ฉันแล้วไม่สนใจอยากได้ไหมอย่ามาทำให้ฉันรักเธอหมดทั้งหัวใจ อย่ามาใกล้ฉันนะ เพราะฉันนั้นทำตัวไม่ถูก เธอนั้นน่ารักเกินกว่าใจฉันจะ ทนไว้ อย่าทำสายตาแบบนั้น เพราะใจไม่อาจต้านทานไว้ รอยยิ้มของเธอนั้นปลดฉันไปจากหัวใจ อย่ามาน่ารักแบบนั้นกับฉันได้ไหมอย่ามายิ้มอ่อนหวานเธอไม่คิดอะไรอย่าทำตัวอย่างนั้นไม่งั้นฉันจะรักเธอนั้นรู้ไหม อย่าทำให้ฉันหวั่นไหวแอบคิดไปไกลอย่ามาอ้อนใส่ฉันแล้วไม่สนใจอยากได้ไหมอย่ามาทำให้ฉันรักเธอหมดทั้งหัวใจ
เฮ้ยหนาน่ารัก
ว้าว
เฮ้ย
เราขอเชิญทีมขึ้นมาก่อนเนาะเรามาแบบว่าทักทายกัน
มันเข้าหมดเลย
แสงเหนือต้องได้เห็นสิ่งนี้
ดีกว่า
อย่า
เย้
ตั้งเดือดก็ได้ครับ
แสงเหนือต้องได้ยิน
อะไรนะคะ
อะไร
โอเคพร้อมแล้ว3 4 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา The Glass Girls ค่ะ
สวัสดีค่ะเอเชียค่ะ สวัสดีค่ะน้อยหน่าค่ะ
น้อยหน่า
สวัสดีค่ะไข่มุกค่ะ
สวัสดีค่ะเมเปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะพิมค่ะ
สวัสดีค่ะแพลวค่ะ สวัสดีค่ะมีค่ะ สวัสดีค่ะมะนาวค่ะ สวัสดีค่ะมิ้นค่ะ สวัสดีค่ะฟรอนค่ะ สวัสดีค่ะแพมค่ะ
สวัสดีค่ะแสงเหนือค่ะ
แสงเหนือ
สวัสดีค่ะพรีมี่ค่ะ
มะนาวมอง
สวัสดีค่ะ
เขาไม่แคร์เรา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรา The Glass Girls นะคะ ก็มาเยือน Terminal Pattaya เป็นครั้งแรกเลยนะคะ กับงาน X2 Sneaker ค่ะ ต้องบอกเลยว่าตื่นเต้นและดีใจมากๆ พวกเราทุกคนวันนี้เหมือนแบบเตรียมตัวมาเที่ยวทะเล แต่จริงๆมาทำงานที่อยู่ใกล้แค่นี้ก็เที่ยวเผื่อพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ตามมาจากกรุงเทพแล้วก็ขอบคุณชาวพัทยานะคะ ที่มาดูพวกเราในวันนี้ค่ะ
อ้าว เอาฮัลโหลค่ะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปสนุกกันต่อกับทีม A นะคะ ก็ ขอเชิญทีม B ไปพักผ่อนก่อนนะคะ ใช่ไหม
เชิญไปพักผ่อนเหรอ
ขอเชิญไปพักให้หายเหนื่อยเดี๋ยวเราขึ้นมาใหม่รอบหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะขึ้นมาใหม่กับเพลงที่ปังกว่าเดิมนะคะ
ใช่
ตอนนี้ก็ไปสนุกกับทีม A กันเลยค่ะ
เย้ เราจะพาทุกคนไปเดินทางกับเพลงที่ชื่อว่า The Journey ค่ะ
แสงเหนือน่ารักครับ
ใครร้องได้ช่วยร้องนะคะ
ออกเริ่มต้นเดินทางค้นหา บนถนนสุดไกลสายตา จุดมุ่งหมายจะไกลแค่ไหนหากมีฉันและเธอก็พร้อมจะไป บนทางที่เราจะเรียนรู้เรื่องใหม่ ไม่ว่าจะเจออะไร จะเรียนรู้ไปด้วยกัน กว่าจะถึงปลายทางที่ฝันอาจต้องเจอเรื่องราวให้ท้อใจ อย่าไปกลัวอะไรแค่เชือกรองเท้าของเธอ ผูกมันให้แน่นก็พอ ลุยเลยลุยเลยลุยเลยไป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  รู้เธอรู้รู้ใจ บินไปตามใจอย่างที่ฝันบอกหัวใจให้ก้าวไปไม่ต้องกลัวบอกว่ายังอาจจะได้รู้ทางยังมีพรุ่งนี้จะเป็นวันของเราโอบกอดฝันของเรานั้นออกก้าวเดินไปพร้อมกัน We fly, fly high, let's get started journey. Take off, enjoy this ride. บนทางเดินแห่งความฝัน เราจะเขียนเรื่องราวด้วยกัน ไม่ว่าเราต้องไปที่ไหนหากมีฉันและเธอก็ไม่เคยหวั่นใจเดินทางสู่ฝันและเรียนรู้เรื่องราวจะมากมายสักแค่ไหน จะเขียนด้วยมือของเรา ก้าวเดินไปสู่ทางที่ฝันจะต้องเจอเรื่องราวมากมายเพียงไหน จะไม่กลัวสิ่งใดเพียงเชือกรองเท้าของเรา ผูกมันให้แน่นก็พอ ลุยเลยลุยเลยลุยเลยไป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  รู้เธอรู้รู้และใจ บินไปตามใจอย่างที่ฝันบอกหัวใจให้ก้าวไปไม่ต้องกลัวบอกว่ายังอาจจะได้รู้ทางยังมีพรุ่งนี้จะเป็นวันของเราโอบกอดฝันของเรานั้นออกก้าวเดินไปพร้อมกัน We fly, fly high, let's get started journey. Take off, enjoy this ride.
ทุกการเดินทางฉันยิ่งได้เรียนรู้ ยังคงเป็นแก้วใบเดิมที่พร้อมเติมเต็มอีกครั้ง บินไปตามใจอย่างที่ฝันบอกหัวใจให้ก้าวไปไม่ต้องกลัวบอกว่าอยากอาชะตาน้องเธอไม่มีพรุ่งนี้จะเป็นวันของเราโอบกอดฝันของเรานั้นออกก้าวเดินไปพร้อมกัน We fly, fly high, let's get started journey. Take off, enjoy this ride.
เย้ เราไปสนุกกันต่อกับเพลงปั่นป่วนค่ะ อย่าลืมป่วนป่วนหัวใจด้วยกันนะคะ
เย้ ทุกๆครั้งที่ฉันเฝ้ารอมองนาฬิกาเดินไปเดินมาอยู่ทุกวัน ไม่ได้นะที่ฉันยังจะได้เจอกับเธอ ทุกๆเช้าที่ฉันตื่นมาก็ไม่อาจจะคิดถึงเธอได้ทั้งวันหรือว่าฉันนั้นจะแอบระแวงเธอแล้ว พร้อมกันไป มาที่ก็ไม่รู้ตัว ทุกๆทีทำไมต้องเคยมีเธอแค่เธอยิ้มและส่งสายตาใจฉันก็ปั่นป่วนไปทุกที เธอเข้ามาป่วนป่วนป่วนหัวใจ เธอเข้ามาป่วนป่วนป่วนข้างใน รู้ไหมว่าเธอนั้นทำให้ฉันยิ้มได้ทุกๆครั้งที่เจอกัน จะไม่เจอเจอเจอเธอเมื่อไร หัวใจของฉันก็ปั่นป่วนไปทุกที เธอรู้บ้างไหมว่าฉันนั้นคิดถึงเธออยากจะเจอทุกๆวัน อย่าแอบมองเธอไกลไกลว่าวันนี้เธอนั้นน่ารักเพียงใดเพราะว่าฉันไม่กล้าเข้าไปอยู่ใกล้ๆ เธอ แต่ที่เขาไม่รู้ตัว ทุกทีทำไมต้องแค่มาเจอแค่เธอยิ้มและส่งสายตาใจฉันก็ปั่นป่วนไปทุกที เธอเข้ามาป่วนป่วนป่วนหัวใจ เธอเข้ามาป่วนป่วนป่วนข้างใน รู้ไหมว่าเธอนั้นทำให้ฉันยิ้มได้ทุกๆครั้งที่เจอกัน เธอให้ฉันเจอเจอเจอเธอเมื่อไร หัวใจของฉันก็ปั่นป่วนไปทุกที เธอรู้บ้างไหมว่าฉันนั้นคิดถึงเธออยากจะเจอ ทุกๆวัน เธอมาทำให้ใจของฉันเปลี่ยนไปจากเดิมจากที่เคยเป็นคิดถึงเธอทุกวันที่เธอมาหัวใจฉันเปลี่ยนให้เป็นความรักของเธอ ขอบคุณงานนี้มากๆนะคะที่เชิญพวกเรามาส่งน้ำกันด้วยให้ดังๆเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณเสียงเชียร์ดังๆให้กับพวกเราทั้งทีม A ทีม B เลยนะคะ สนุกกันมากวันนี้ก็ขอเชิญทีม B ขึ้นมากับพวกเราก่อนนะคะ
ค่ะ
ผม เพลงอะไร โอเค ค่ะ ก็ พวกเรานะคะก็อยากจะขอฝากผลงานสักเล็กน้อยนะคะ ก็จะมีทั้งผลงานเก่าแล้วก็ผลงานใหม่ของพวกเรานะคะ สามารถติดตามได้ทุกช่องทางโซเชียลของพวกเราเลยนะคะ หรือว่าอยากติดตามข่าวสารของพวกเรานะคะ ก็พิมพ์ชื่อว่า The Glass Girl Official นะคะ แล้วก็ถ้าอยากติดตามพวกเราแต่ละคนก็สามารถพิมพ์ชื่อพวกเราแล้วก็ตามด้วย The Glass Girl ได้เลยค่ะ
เย้มีใครเสริมไหม
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ตามพวกเรามาจากกรุงเทพมาจนถึงปารีสเลยนะคะ
ประเทศไทย ดีใจมากอากาศหนาวมากเลยค่ะทุกคน เป็นไงสนุกไหม สนุกไหมการแสดงของพวกเรา ไม่ค่อยดังเลยอ่ะขอฟังอีกรอบนึงได้เปล่า
สุดยอด
ก็ สุดยอดมากๆถ้าเกิดว่าสนุกกับพวกเรานะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะไปเจอกับพวกเราที่งานต่อๆไปนะคะ ก็ใครอยู่ Pattaya ก็ไปกรุงเทพถ้าอยู่กรุงเทพก็หวังว่าจะเจอกันทุกอาทิตย์นะคะ ก็วันนี้พวกเรา The Glass Girl นะคะ ขอถ่ายรูปด้วยนิดนึงนะคะ เนื่องในโอกาสที่ว่ามาแสดงโชว์ที่ปารีสหอไอเฟลนะคะ มาตั้งแถวกันดีกว่าค่ะ Bonjour โหยากอ่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามีล่ามภาษาจีนให้นะคะทักทายแฟนๆชาวจีนหน่อยค่ะ 大家好
เป็นท่าไหนกันดีคะทุกคนวันนี้ อืม จะเป็นเต่าไม่ได้นะวันนี้
ชี้ข้างหลัง ชี้ข้างหลังชี้หอไอเฟลนะคะ
นี่
ถ่ายรูปนะคะหนึ่งสองสาม บูมแมลงนะคะบูมแมลงหน้าหอไอเฟลนะคะ
บูมมา เอาเสร็จแล้วเหรอคะ
ยัง
เอาขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
เอาใหม่
อ่ะโอพร้อมกันนะคะทุกคน
หนึ่งสองสาม
เสียงใครดังปก เย้โอเค
โอ เค ฝากบูธ
สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปสนุกกันต่อ
ที่บูธ
ที่บูธของพวกเราไปเจอกันนะ
6 โมงเย็น 4 โมงครึ่งถึง6 โมงเย็นค่ะ
อ้าวขอชัดๆอีกรอบได้ไหม
เขาจะ
เอาสรุป อ๋อ ใช่นะคะ4 โมงครึ่งถึง6 โมงเย็นนั่นเองนะคะ
ใช
เว่ลาบูธนะคะ ก็ไปเจอพวกเราได้นะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าลืมไปเจอกันนะ เราเจอที่บูธนะคะ
โอเคก็สำหรับวันนี้นะคะ พวกเรา The Glass Girl ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รักเหนือที่สุดครับรักมาก